สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะวันนี้ตุ๊กตากับหลานทั้งสองคนก็
เดินทางนี้นี่ เอากระทง
มาร่วมลอยกระทงด้วยกันนะคะ ปีนี้
ต้องทางนี้ทางนี้ มารีน่าอยู่ไหน นี่เราสามคนจะไปลอยกระทงกันนะคะ เร็ว
ด้วยสถานการณ์น้ำท่วมของปีนี้นะคะ ตุ๊กตากับหลานๆก็ลอยกระทงกันหน้าบ้านนะคะ เปิดรั้วออกไปก็ ลอยข้างนอก รั้วเนี่ยนะคะ ที่บนถนนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็จะนั่งอธิษฐานก็ไม่ได้นะคะ ก็ย่อๆเอานะคะ เพราะว่านั่งลงไปมันจะเปียกน้ำนะคะ ก็เลยต้องยืน โยงโยกโยงโยกอยู่นะคะ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง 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 บุญจะส่งเราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ ก็ลอยกระทงปีนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขวันลอยกระทงและตลอดไปนะคะ คิดอะไรก็ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
อลิสลิส
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ